วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบ กรกฎไอกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ด อ๋อจู เอ้ยกลัวจริงอะเนี่ย ถุงยางมันก็กลัวเนาะ เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้ นับได้ยอดนี่ เออ เออเออ เออเออ เออ ดูดูดูคานไปแล้ว อันนี้